สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ วันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคมนะครับ แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ผมอัปเดตภาพรวมนะครับ XAU นะครับ Bitcoin Ethereum นะ รายสัปดาห์นะครับ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ผมอธิบายตัว XAU ก่อนนะครับ XAU นะครับ ภาพอธิบายก็คือจุดสูงสุดนะครับ ในรอบปีตรงนี้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ แล้วก็ rebound นะครับ แล้วก็ปรับลงมายาวนะครับ ตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดในของเดือนมิถุนายนนะ ประมาณ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ หลังจากนั้นก็มันมีการยก high นะครับ แล้วก็ยังไม่ทำ low ใหม่นะ ก็ยัง sideway อยู่บริเวณนี้อยู่ประมาณสัก สองสาม วันแล้วนะครับ แต่ถ้าเราดูแนวโน้มเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะพักในบริเวณนี้แล้วก็ค่อยค่อยขึ้นไปชุดได้นะครับ พอลักษณะแบบนี้ดูเหมือนเขาจะออกข้างๆมานะครับ สังเกตว่า สอง วันที่แล้วมันจะเทรดยากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราเทรดในกรอบ sideway นะครับ พวกนี้ถ้าย่อ buy หรือว่าเด้ง sell จากข้างบนเนี่ยนะครับ มันจะพอทำอะไรได้นะครับ แต่ว่าไม่สมควรจะเข้าไปบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพย่อยๆนะครับ ถ้าดูตามภาพของใน time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับอลองใช้ Fibo วัดนิดนึงครับ High กับ Low นะครับ High หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ Low หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ภาพที่เราเห็นก็คือว่ารอบแรกเนี่ยขึ้นไปติดแนวสำคัญนะ ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งห้า นะครับ หลังจากนั้นก็ย่อลงมานะครับ ด้านบนเนี่ยผมตี trend line ไว้นะครับ สมมุติว่าเขาขึ้นไปนะครับ ในสัปดาห์ทำการหน้า สมมติว่าเขาขึ้นเหนือไปเกิน หนึ่งแปดหนึ่งห้า แนวต้านถัดมาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแปดสามสาม นะครับ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะครับ เราตี trend line มาจากด้านบนก็อาจจะไปไปติดจุดแถวนั้นนะครับ ทีนี้ตอนนี้เราเทรดอยู่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพย่อยๆตรงนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเอา Fibo ที่ออกนะครับ ลองไปดูในรายหนึ่งชั่วโมงนะครับ ภาพที่เราเห็นก็คือว่า ลักษณะการเคลื่อนที่ของเขานะ ใน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเขาเป็นขึ้นไป sideway up ไปใน channel พวกนี้ครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อใช่ไหมฮะ ถ้าเราตี channel นะครับ ชุดนี้หลุดลงมา ตอนที่หลุดลงมาสังเกตว่ามันลงมาแนวสำคัญพอดีนะครับ ผมใช้ Fibo วัด High Low ไว้นะครับเขาลงมาแนว Fibo สามสิบแปดจุดสอง นะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หลังจากนั้นก็ rebound ลักษณะแบบนี้นะครับ อธิบายเชิงเทคนิคนิดนึงครับ ชุดที่ลงมาเนี่ยลงนะครับ อันนี้ sell นะตัวแทนฝั่งแรงขายนะครับ sell ฝั่งนี้แรง rebound นะครับ ย่อลงมานะครับ ผ่าน high เดิมไปด้วยนะครับ ไปประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งแปด นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าแรงซื้อแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็เขาให้ลงมาเขาเอาลงมานะครับ แต่ว่าสังเกตว่าชุดที่ลงมาเนี่ย มันยังไม่ทำจุดต่ำสุดต่ำกว่าจุดสูงจุดต่ำสุดก่อนหน้านะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะผมอธิบายเป็นเชิงอักษรนิดนึงนะครับ ถ้าเรามองว่าชุดนี้มันขึ้นไปเป็นหนึ่งชุดนะ ถ้ามันคือสมมติว่าเป็นขึ้นหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะเป็นขึ้นสองก็ได้นะครับสองเสร็จจะขึ้นสามนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะขึ้นนะ หรือว่าถ้าตรงนี้มันขึ้น A ภาพใหญ่ ตรงนี้เป็น B นะ ชุดนี้จะขึ้น C ไป ก็ทิศทางขึ้นเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ ลักษณะตรงนี้ถ้าเราดูภาพย่อยเนี่ยผมเขียนเป็นแบบนี้นะ ที่ลงมา หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เนี่ยเขียนเป็น A นะครับ ชุดที่ขึ้น rebound เนี่ยครับเป็น B นะครับ แล้วก็อันนี้พอจะมองเป็น C ได้ แต่ถ้ามันเป็น A B C แล้วก็ D E นะครับ มันก็จะออกข้างไปอีก มันจะซับซ้อนพอสมควร นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เรามองว่ามันเป็นแบบนี้ก่อนนะ A B C นะครับ ทีนี้ลองลองดูตรงนี้นิดหนึ่งครับ ชุดที่ลงมา มันลงมาน้อย สามสิบแปดจุดสอง เองนะครับ แล้วก็ rebound กลับไปนะครับ High Low นะครับ แล้วขึ้นมา ตอนที่ขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาแข็งแกร่งมากนะ เกิน High เดิมมา แบบนี้ในทางเว็บเขาเรียกว่า Strong B นะครับ มันเป็น pattern ที่แข็งแกร่งนะครับ เขาเก็บของนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามองตรงนี้ ที่ทิ้งลงมาเนี่ย สังเกตว่ามันลงมาแค่ตรงนี้ เห็นไหม ประมาณ หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ นะครับ มัน มัน มันบอกว่ามันคือการยกจุดต่ำสุดขึ้นมานะ ในเชิงเทคนิคเราเรียกว่า C fail นะ นะครับ จริงๆนะครับ ในภาพตรงนี้มัน มันเป็นคุณลักษณะที่ดีในการเก็บของนะ นะครับ มันดีกับคนที่ยังไม่มีของเมื่อวันที่ เขาลงมาจาก หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เพราะว่าลงมาแบบนี้เราจะได้เก็บไงนะครับ พอเก็บเสร็จนะครับ มันสังเกตว่า วันศุกร์เนี่ยมันมีการยก high ยก low แล้วก็พยายามจะขึ้นมานะครับ แต่บังเอิญว่าวันศุกร์ตอนดึกเนี่ยขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ แต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราเทรดนะครับ เรามองว่าเป็นมันเป็น sideway ออกข้างใช่ไหมครับ เวลาเราเทรดนะ ถ้าเรามองเรามองขึ้นนะครับ น่าจะ buy จากข้างล่างไป แต่ถ้าใครมองลงเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้อง sell จากด้านบนมานะครับ มันจะได้เปรียบกว่า นะครับ เพราะว่าโดยแล้วเนี่ย โดยเดียวแล้วเนี่ยเวลาเป็น sideway ใช่ไหมครับ ถ้า sell จากด้านบนโอเคนะครับ buy จากข้างล่างขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ sell ลงมาก็โอเค มันลงมาที่เดิมใช่ไหม ทีนี้พออยู่ข้างล่างเนี่ยเราก็ย่อ buy เนี่ยนะครับ มันก็จะเทรดพอพอจะได้เงินบ้าง นะครับ ทีนี้ ภาพในสัปดาห์หน้าผมให้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยน time frame นิดนึงครับ ให้ไปดูสัก สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีมันก็เห็นภาพว่า ชุดชุดที่เขา rebound ไปนะครับ วัดให้ดูแบบนี้นะครับ high low มันขึ้นไปเหนือ high เดิมนะครับ เห็นไหม แบบนี้เนี่ยที่บอกว่ามันแข็งแกร่งนะ คือเขาซื้อเยอะ เห็นไหม หลังจากนั้นเขาเอาลงมา ตอนลงมาเนี่ยไม่หลุด low นะครับ เราตี trend line ไว้นะครับ ทีนี้ลักษณะ พอ เขาให้เด้งขึ้นไปใช่ไหม พอเด้งขึ้นไปเนี่ยเราวัดตรงนี้ดู พอเด้งขึ้นไปเสร็จใช่ไหมครับ ก็มีย่อ พอมีย่อเนี่ยลงมาเนี่ยสำคัญอีกแล้วนะ หนึ่งเจ็ดเก้าหก หลังจากนั้นก็ยก high ยก low เห็นไหม แล้วก็ขึ้นมา ทีนี้ถ้าเราดูภาพใกล้ๆนะ สิบห้า นาทีเราจะเห็นว่า ภาพมันประมาณนี้นะ ชุดที่ย่อมาเมื่อคืน เห็นไหมลงมาพอดีแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดเก้าแปด ถ้างั้นวัดขึ้นนะครับ วัดขึ้นก็ถ้าเราเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ เราก็จะไปวางตรงนี้ครับ ขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เองนะ มันเป็นสัดส่วนขยายแต่ว่ามันขาดไปนิดนึงแล้วก็ย่อลงมา ทีนี้ตอนย่อลงมา ผมจะวัดแบบนี้ อ่าเขาย่อมาหน่อยเดียว ทีนี้ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยนะ ผมวัดอะไรดูนะ คือเวลาเขาทำนะครับ pattern มันเขาจะมี pattern อยู่ จริงๆชุดนี้นะ มัน มัน มันขึ้นนะ มันย่อ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ในชุดย่อมันขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมคาดว่านะ ตัว XAU เนี่ย ชุดนี้ย่อ เดี๋ยววันจันทร์มีโอกาสขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเราดูภาพใกล้ๆนะ ชุดนี้ เขาขึ้นมานะ นะครับ แล้วก็ เขาย่อตรงมาตรงนี้นะฮะ ถ้าเราวัดแบบนี้เทียบขึ้นไปนะ มันขึ้นไป สองร้อยสามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเราเทียบเฉพาะชุดเล็กๆนี่นะ นะครับ ชุดนี้ที่ลงมา เวลาลงมาเนี่ยวัดย่อก็ได้ครับ ว่า เขาย่อมาแค่นี้นะครับ มาถึงแนวสำคัญหรือเปล่านะ ไฮโลชุดนี้ เนี่ยพอดีเลย นะครับ ใกล้ๆ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่า ชุดนี้เป็นชุดพักเฉยๆนะ อาจจะมี rebound ขึ้นมา แล้วก็ย่อมาอีกชุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราดูใน time frame เล็กๆ มันจะมีการเคลื่อนที่ประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราเทรดใน time frame ใหญ่เนี่ย เราอาจจะข้ามพวกนี้ไปก็ได้นะ แต่เราต้องทนทนเขาเหวี่ยงนิดหนึ่ง ทีนี้ลักษณะถ้า เขาพักจบนะ เขาขึ้นอีกชุดหนึ่ง มันก็จะไปได้อีกชุดหนึ่ง นะครับ หมายความว่าถ้าเป็นแบบนั้นมองว่า ตัวทองคำน่าจะปรับขึ้นได้อีกนะครับ ทีนี้ลองดูในวันจันทร์นะครับ ถ้าเขาเปิดเหนือราคานี้มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมาก่อน ถ้ามันยังไม่ผ่าน high ตัวนี้ หนึ่งแปดหนึ่งสอง เขาอาจจะย่อลงมาก่อนนะ ย่อลงมารอบหน้าก็ยังมีโอกาส buy สั้นๆอยู่ นะครับ ถ้าพักจบเสร็จเขาจะผ่าน high นี้มา แล้วก็จะขึ้นต่ออีกชุดหนึ่ง นะครับ ถ้าดูสัดส่วนคร่าวๆก็จะไปทางไหนครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทางนี้ อ่า ประมาณนี้นะ อาจจะไปทาง หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดสองศูนย์ ได้อีกหน่อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันพักลงนะ อ่า ต้องเข้าใจประมาณนี้ก่อน อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัว XAU นะครับ ตัวที่สองผมให้ดูตัว Bitcoin นะ Bitcoin ก็ถ้าดูใน Time Frame สี่ชั่วโมงนะ ภาพอธิบายย้อนหลังนิดนึงนะ คือ Bitcoin เนี่ยนะครับ จุดสูงสุดของในรอบ เจ็ด ปีอยู่ตรงนี้ครับ ประมาณเดือนเมษายนนะครับ สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะ หรือว่าปี หกสี่ เนี่ยนะครับ ทำไฮไว้ตรง หก หมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะ แบบนี้นะฮะ ล่าสุดทำ low ไว้ตรง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนนะครับ หลังจากนั้นก็มีการ sideway up ขึ้นมา ออกข้างมานะครับ ทำ low ไว้แถวนี้นะครับ แล้วก็ rebound มาเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้กันนะครับ เราจะมองตั้งแต่ low นี้ไปนะ นะครับ เปลี่ยนไปดู time frame สัก หนึ่งชั่วโมงครับ จะเห็นว่าที่อธิบายก็คือตรงนี้ นะครับ ถ้าถ้าตรงนี้นะที่มันเกี่ยวกันก็คือ เราก็จะมองว่าที่มันเกี่ยวกับตรงนี้ก็คือชุดนี้ แต่ที่มันใกล้ที่สุดก็คือชุดนี้ นะครับ แล้วก็ที่ใกล้ที่สุดก็คือชุดนี้ เอาเป็นว่านะ ผมอธิบายชุดนี้ก่อนนะ นะครับ ชุดนี้จะขึ้นไปนี่นะครับ แต่ถ้าเรามองย้อนมานะครับ เรามองแบบนี้วัดไฟโบไว้นะครับ ขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ ก็ขึ้นมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วย่อนะครับ เดี๋ยวลองดูชุดใกล้ๆนะ ชุดใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ ซูมดูนิดนึงครับ ภาพเป็นแบบนี้นะ ลักษณะการเคลื่อนที่มันมันยกโลมาจากข้างล่างนะฮะ ขึ้นแบบนี้ย่อแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ยิงยาวมานะครับ ลองวัดดูนะครับ ลักษณะแบบนี้คือเขาย่อยกโลยกไฮนะครับ เราวัดเป้าขึ้นแบบนี้ อ่า ลักษณะประมาณนี้ครับ เขาขึ้นมาแล้วนะ เกิน หนึ่งร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ย่อลงมา ถ้าย่อเราวัดย่อนะครับ ตอนย่อมาเนี่ยมันจะมีแนวย่อมันอยู่นะครับ สัดส่วนนะสำหรับใครที่ sell ลงมานะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยนะครับ มีโอกาสจะลงมาตรงนี้ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ สามหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ สามหมื่นสามพัน แต่ลักษณะบางทีลักษณะการลงเนี่ยมันจะลงแบบนี้ครับ ลง แล้วก็ค่อย rebound นะ แล้วก็ค่อยลง นะครับ สมมุติว่าเขาลงมาแล้วไม่หลุดแนวพวกนี้ครับ สามหมื่นสามพัน นะ หรือว่า สามหมื่นสองพันหกร้อย เนี่ยอาจจะยังเป็นจังหวะ buy ขึ้นไปสั้นๆนะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้มาลงนะ อันนี้ต้องมี เอส แอล นะครับ มันจะลงต่อ แต่ถ้าเรามองประมาณนี้ก็คือว่า มันเป็นการย่อนะ เวลาลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยมันกลับตัวใช่ไหมขึ้นย่อ แล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันจะไปต่อมันจะพักลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ new high ขึ้นไปนะครับ ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นต่อเราก็ buy ในจุดที่ได้เปรียบนะฮะ แล้วก็ค่อยๆขึ้นไป นะครับ เวลามันจะขึ้นไปเนี่ยมันจะมีสัดส่วนเทียบกันนะครับ อย่างน้อยๆก็ประมาณ ถ้าตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะขึ้นไปอย่างน้อยก็ประมาณ อยู่ระหว่าง หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราเทียบจากชุดนี้นะ อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดูดูชุดพักเขาก่อนนะครับ สำหรับคนที่เซลลงมาแล้วนะก็ อ่า แนวที่อาจจะเด้งก็แนวพวกนี้นะ นะครับ เพราะถ้าเขาลงไม่ถึงเนี่ยเขาจะได้กลับ แนะนำว่าถ้าลงมาไม่หลุด low นะครับ ต้อง take profit ก่อน นะครับ คือในภาพใหญ่ของ Bitcoin เนี่ยมันเป็น sideway อยู่เลยนะ มันเป็น sideway เลยนะครับ อธิบายภาพแบบนี้นิดนึงนะ คือ Bitcoin เนี่ยเขาขึ้นมาแบบนี้นะ จุดเริ่มต้นนะ เขาขึ้นเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อสอง แบบนี้นะ แล้วก็ขึ้นสามยาวมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสี่นะ ตอนนี้เราอยู่ชุดพัก ซึ่งมันจะนานหน่อยครับ ลักษณะคล้ายๆกับตัว ทองคำปีที่แล้วนะที่เทรดยากๆประมาณ หกเจ็ด เดือนนะเดี๋ยวบิตคอยน์จะเทรดยากๆประมาณ หกเจ็ด เดือนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันลงมาแล้วประมาณ สาม เดือน นะครับ ลองดูลองดูลองดูตามก่อนแล้วกันนะ แต่จะบอกว่ามันจะเทรดยากนะครับ เวลาเราเทรดมันต้องใช้เทคนิคเอา นะครับ เนื่องจากว่าชุดนี้นะครับ ตั้งแต่ขึ้นมาย่อตรงเนี้ยอยู่ประมาณสัก สี่พัน เหรียญบวกๆนะ ตอนนี้พอเขาเอาขึ้นไปตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน เหรียญนะ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย เหรียญเนี่ย มันขึ้นไปตั้ง สี่ห้า เท่า เวลามันพักเนี่ยมันจะพักได้ลึกเหมือนกัน นะครับ สังเกตว่าเวลาพักเนี่ย โลล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะ มันลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย ลงมา สองหมื่นเก้าพัน มันลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าใครไปซื้อข้างบนเนี่ย พออาจจะติดลบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า นะครับ อันนี้ส่วนของ บี ซี นะ มองว่าตอนนี้ย่ออยู่ นะครับ ถัดมา ถัดมาเป็นตัว Ethereum ฮะ Ethereum คล้ายๆกัน Ethereum ก็ทรงเหมือนกันนะ อธิบาย Ethereum ประมาณนี้เหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นคลื่นสามนะ จุดสูงสุดในรอบหลายๆปีของเขานะ นะครับ แล้วตรงนี้ลงมา อันนี้ rebound อันนี้ลงมา อันนี้ rebound อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของคลื่น ถ้าตรงนี้คือสาม ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของคลื่นสี่เหมือนกัน นะครับ ลงมาจาก สี่หมื่นสามพันเจ็ดสิบห้า ตรงนี้ low อยู่ประมาณ น่าจะประมาณหมื่นกว่า อ่า พันกว่านะ ขออภัยนะ ตรงนี้คือ สี่พัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ชุดที่ลงมาเนี่ยทำจุดต่ำสุดอยู่ประมาณ อ่า ตรงนี้นะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ลงมาเกินครึ่งนะ ใช่ไหมครับ เพราะครึ่งมันอยู่ประมาณ สองพัน กว่า ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะ อันนี้ลงมาเกินครึ่งนะ ลงมาเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้ถ้า ถ้าใครบอกว่า อ่า เหรียญพวกนี้มันมูลค่ามันพอถือได้นะ ซื้อแถวนี้มันก็ ถ้าถือยาวๆหน่อยมันน่าจะกลับไปได้นะ เพราะว่าถ้าดูโครงสร้างแล้วเนี่ย อันนี้คือสาม อันนี้สี่ เดี๋ยวมันจะมีห้าข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันต้อง confirm ด้วยการผ่าน high เดิมไปนะ นะครับ แต่ถ้าในเชิงการลงทุนเนี่ยนะครับ ในรอบหลายๆปีเนี่ย ราคาแต่นี้ก็ ก็น่าสนใจนะ ในเชิง ในเชิงมูลค่านะครับ แต่ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายก็จะลงถึงไหน แต่ถ้า ถ้าเราพูดถึงมูลค่าของเหรียญเนี่ย ถ้าเราซื้อ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญกับซื้อตรงพัน พันเจ็ดอ่ะ ตรงนี้คุ้มกว่าเยอะใช่ไหม ซื้อลืมๆถือไปมันก็น่าจะกำไรได้ใช่ไหมครับ สุดท้ายมันก็จะมีการเคลื่อนที่แบบนี้ขึ้นมา อันนี้ในเชิงเทคนิคนะ ทีนี้ลักษณะผมอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเรามองว่าอันนี้เป็นคลื่นสามนะ อันนี้ลงมาเป็น A เป็น B นะครับ อันนี้อาจจะเป็นคลื่น B ก็ได้ ถ้ามันลงอีกก็ C มันจะลงลึกนะ แต่ถ้าถ้า B มันมันขึ้นไปสูง ก็อาจจะไปทางนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเรา buy ไปแถวนี้ หรือว่า buy ไปแถวนี้ ถ้าเขาขึ้นไปอยู่เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะอาจจะขึ้นมาทาง สองมืออ่าไม่ใช่ สองหมื่น ขออภัยนะ สองพันหกร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ สามพัน นะครับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ซึ่งลักษณะตรงนี้ก็คือการ rebound นะ มันไปได้ทุกแนวนะครับ แล้วก็พร้อมจะลงได้เสมอๆ เมื่อมันจบชุดในการ rebound นะครับ ถ้ายิ่ง rebound น้อยๆนะ rebound น้อยๆนะครับ ถ้า rebound น้อยๆเนี่ย โอกาสที่จะลงได้ลึกมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอกว่าแนวโน้มมันอ่อนแอ ถ้ามันขึ้นน้อยๆมันก็จะลงลึกๆได้ แต่ในกรณีว่าถ้ามันวิ่ง high ไปเลยนะ วิ่งผ่าน high นี้ไปเลยนะครับ มันหมายความว่าชุดพักมันอาจจะจบแถวนี้แล้วก็ได้ครับ จุดแถวนี้แล้วมันก็ตั้งรอบขึ้นแถวนี้ไป อันนี้คือภาพใหญ่นะ แต่ทีนี้เรามาดูภาพล่าสุดวันนี้เลยครับ เราต้องพูดว่า เราต้องดูจาก low ตรงนี้นะครับ ผม mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งครับ ให้ดูในในรายหนึ่งชั่วโมงพอนะ อธิบายเชิงเทคนิคนิดนึงนะครับ คือความหมายเนี่ย ตรงนี้ที่เขาลงมาเนี่ย ลงเด้งลงเด้งลง อันนี้จบชุดหนึ่งนะครับ ถ้านับเป็น wave ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชุดนี้นะครับ มันเหมือนจะกลับตัวแล้วนะครับ ถ้าเราตี คือเราตี trend line แบบนี้ไว้นะครับ ถ้ามันเบรกตรงนี้คือผ่านแล้วนะนะครับ สังเกตว่ามันมีการยกยก high ยก low นะครับ แล้วก็จะปรับขึ้น แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะย่อลงมานะครับ แต่ถ้าเราดูตามสัดส่วนนี้นะครับ มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่า ชุดนี้มันยังมีโอกาสขึ้นได้อยู่ แต่ว่าต้องพักลงมาก่อน อ่า มันก็มีโอกาสขึ้นไปตรงนี้นะ สองพัน นะครับ มาก มากกว่า สองพัน นะครับ คิดว่ามีโอกาสขึ้นมากกว่า สองพัน นะครับ สองพัน สองพันยี่สิบ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า นะครับ ถ้าไกลกว่านั้นก็อาจจะไปโซนนี้ครับ ทดสอบ trend line ด้านบนนะครับ ประมาณสัก สองพันสามร้อย นะครับ เบื้องต้นเรามองชุดพักก่อนนะ ทีนี้เวลาเรามองชุดพักเนี่ยนะครับ อ่า ถ้า ถ้าสัดส่วนปัจจุบันมันน่าจะพักแถวไหนนะ ผมให้ดูสัก สามสิบนาทีนะ อ่า เวลาเรามอง เวลาเรามอง เรามองแบบนี้ก่อนไว้ ไว้ก่อนนะฮะ เอา high low แบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าในกรณีว่ามันยังไม่ไปนะ ก็จะย่อแบบนี้ลงมา อันนี้ อันนี้ขึ้นมาแล้วก็พักลงมาแบบนี้นะครับ อันนี้ขึ้นมาแล้วก็พัก อันนี้ rebound ไปแล้วก็จะย่อ ชุดนี้อาจจะย่อไม่ลึกนะ นะครับ เพราะว่าถ้าดู pattern ตัวนี้มันน่าจะเป็น ขึ้นหนึ่งชุดย่อ rebound แล้วก็จะทิ้งมาหนึ่งขา อธิบายเป็นอักษรนะ อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งเป็นสองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นขึ้นกับขึ้นสาม ถ้าสามอันนี้จะเป็นหนึ่งเล็กนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสองเล็ก แล้วก็เดี๋ยวถ้า new high ก็ผ่านขึ้นไปอีกได้ เอาเป็นว่านะครับ ผมคาดว่าเขาจะย่อก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่มีฐานะอยู่แล้วนะ ถ้า buy ต่ำๆไว้อยู่นะครับ ถ้า buy ต่ำกว่าแนวที่ผมจะวัดให้ดูนี่นะครับ ก็ยังถือลุ้นได้นะ ถ้าเขาไม่หลุดแนว เดี๋ยวดูสัก สิบห้า นาทีดีกว่านะครับ คือถ้าเขายังไม่หลุดแนวที่ผมว่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสปรับขึ้นได้นะ ตราบใดที่ยังไม่หลุด low ตัวนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยยังถือลุ้นไปได้ครับ แต่แนวสำคัญก่อนหน้าก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ โดยประมาณนะ ไม่ ไม่หลุดแนวพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะ แต่ถ้าดู pattern ตรงนี้น่าสนใจนะ อันนี้ลงมา อันนี้ rebound อันเนี้ยถ้า ถ้าลงสั้นๆอ่ะ มันจะกลายเป็นว่ายก low มันเป็น pattern ที่ดีนะ มันมีโอกาสจะขึ้นไปไกลเหมือนกันนะ นะครับ อ่า เบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะ ทีนี้เวลาเรา เวลาเรามองภาพใหญ่นะ ก็อาจจะมองว่า อ่า การเคลื่อนที่แบบนี้ ก็คือเรามองจากภาพใหญ่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้นทุนดีๆ เราก็มองแบบนี้ไว้ก่อน เรามองว่าชุดนี้เขาขึ้นไปหนึ่งชุดนะ ชุดนี้ก็ยังมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะครับ แค่เขาพักอยู่เฉยๆนะ นะครับ แต่ถ้าเราต้นทุนดีๆ เช่น เรา buy มาแถวนี้ แล้วเขาย่อมายังไม่ขาย เรามา buy แถวนี้นะครับ หรือ buy แถวนี้ก็ลองถือลุ้นดูหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้าไปไล่ราคามาแถวๆนี้ก็ดูหน่อยละกันว่า ถ้ามันลงไปย่อลึกๆเนี่ยนะครับ พอร์ตเราติดลบขนาดไหนนะ มันอยู่ที่ lot size ด้วยนะครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นคลิปนี้นะครับ XAU นะฮะ Ethereum แล้วก็ Bitcoin นะครับ สวัสดีครับ